นั่งลง
นั่ง
ครับ
นี่ครับปู่สมเฝ้าทรัพย์นะครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่วัดหลวงพี่แซมนะครับผม ก็นักท่องเที่ยวนะครับประชาชนก็ มาไหว้พระทำบุญนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปด้านใน โบสถ์นะครับ เป็นถ้ำนะครับพูดผิดนะครับเป็นถ้ำ ถ้ำนะครับเข้าถ้ำลอดถ้ำพระมหาจักรพรรดินะครับผม ก่อนเข้าไปก็ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะครับ นี่ครับด้านในนี่ติดแอร์เย็นสบายนะครับผม ตัวนี่ อันนี้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ นั่งนั่งไว้ทุกครับ
นั่งลง
นั่ง
ครับ
นี่ครับปู่สมเฝ้าทรัพย์นะครับผม นี่ก็จะมีบูชาลูกแก้วนะครับชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวจะเข้าไปด้านในนะครับก็จะมีองค์พญานาคนะครับผม เก่งมาก
ขอเอ่อในท่านก็ใช้แก้วที่อยู่เทียนนะเราใช้ดอกไม้นะลูกเอาไปขอน้ำได้เลยนะคะลูกแก้วลูกเล็กแล้วแต่ทำบุญค่ะหยิบได้ท่านละหนึ่งลูกส่วนลูกแก้วลูกใหญ่พร้อมพานบายศรีชุดละเก้าเก้ามาด้วยกันใช้ชุดเดียวกันได้เลยค่ะ
นี่ครับเข้ามาด้านในนี่ครับจะติดแอร์เย็นมากนะครับเพื่อนๆให้ดูบรรยากาศนะครับผม นี่วันนี้คนเยอะมากนะครับ
คุณโยมประนมมือขึ้นลูกถวายลูกแก้วนะรอบต่อไปรอสิบนาทีนะคะรอบนี้ไปที่บ่อน้ำได้เลยลูก รอบต่อไปรอสิบนาทีประนมมือขึ้นตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยกพานบายสีพญานาคขึ้นมีลูกแก้วในมือถือไว้กล่าวตามนะลูก กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา นาคา อนันตนาคราช วิสุทธิ เทวา ปูเชมิ ข้าพเจ้ามีชื่อก่อนไหว้พระไปก่อนอีกห้านาทีแม่ชีนำกล่าวในการถวายลูกแก้วให้รอบต่อไปค่ะ ประตูทางออกป้ายไฟสีเขียว
อันนี้ก็ประชาชนนะครับถวาย
ป้ายไฟสีเขียว
ลูกแก้วกันนะครับผม
เป็นประตูทางออกนะลูก สำหรับป้ายไฟสีเขียวด้านในสุดขวามือนะลูกเป็นประตูทางออกนะคะมันจะวนไปหาหน้าถ้ำอ่าเดี๋ยวคุณโยมวนไปนะลูกถ้ำลอดลอดถ้ำออกไปขอให้ผ่านตลอดนะลูกขอให้รอดตลอดนะคะมีอุปสรรคอันใดมีปัญหา